น้อมนบอภิวาทแทบเบื้องบาทองค์ภูมิ เอกองค์วงจักรี สถิตณหทัยชน ห้าทันมาบรรจบ 88 ครบชันสาดล เฉลิมมิ่งมงคล เฉลิมชนกษัตริย์ไทย องค์ภูมิพลมหาราช ทะปรึงปราดเลิศหาไหน รังสรรค์สรรพสิ่งใด เกริกเกียรติไกรระบือนาม ขอเทิดพระองค์ไทย ถวายชัยทั่วเขตคาม พระเกษมทุกโมงยาม ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท 2S2P Entertainment จำกัด Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันเช่นเคยกับ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบ 5 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 9:35 น.ค่ะ ช่วงแรกวันนี้ค่ะ เรามาเริ่มกันที่บรรยากาศกิจกรรม Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อ 2015 ซึ่งก็มีประชาชนและศิลปินดาราเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียวค่ะ
สนับสนุนโดย Hilux Revo หนึบแกร่งดุยิ่งขึ้น เมื่อวันที่ 11 ธันวาคม 2558 ที่ผ่านมา นับว่าเป็นวันแห่งความประทับใจของคนไทยทั้งประเทศที่ไม่มีวันลืมเลยล่ะค่ะสำหรับการจัดกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad 2558 เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 5 ธันวาคม 2558 โดยรัฐบาลพร้อมหน่วยงานภาครัฐและเอกชนได้ร่วมกันจัดกิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติเพื่อสนองพระราชปณิธานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารที่ทรงมุ่งมั่นให้ประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่ารวมพลังความสามัคคีแสดงความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภายใต้ชื่อกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 5 ธันวาคม 2558 ค่ะ โดยมีคนไทยทั้งในประเทศและที่อาศัยอยู่ในประเทศต่างๆทั่วโลกร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆจัดขึ้นและประชาชนได้ร่วมลงทะเบียนปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติทั้งประเทศกว่า 600,000 คัน ซึ่งในส่วนของกทมนั้นก็มีผู้มาลงทะเบียน 99,999 คนด้วยกันค่ะและประชาชนก็ยังได้ร่วมชื่นชมพระบารมีของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ทั้ง3พระองค์ที่ทรงจักรยานนำขบวนพสกนิกรผู้เข้าร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติออกสตาร์ทจากจุดเริ่มต้นบริเวณพระลานพระราชวังดุสิตไปตามเส้นทางสิริมงคลที่กำหนดรวมระยะทาง 29 กิโลเมตรด้วยกันค่ะ นอกจากจะมีประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรมแล้วก็ยังมีเหล่าศิลปินดารานักแสดงที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมในวันนั้นต่างก็รู้สึกปลาบปลื้มใจร่วมกับคนไทยทั้งประเทศด้วยเช่นกันค่ะ
การปั่นจักรยานครั้งนี้มันเป็นการปั่นจักรยานที่นอกจากได้สุขภาพแล้ว มันก็ยิ่งใหญ่ในเรื่องของถ้าพ่อหลวงเราเห็นว่าลูกๆชาวไทยสามัคคีกัน แล้วก็ร่วมกันทำสิ่งหนึ่งที่มันยิ่งใหญ่ให้กับพระองค์นั้น ผมว่าพระองค์คงจะภูมิใจฮะ
ประเทศของเราน่าจะเป็นประเทศที่ขี่จักรยานเยอะที่สุดในวันนี้ครับนะครับ ผมว่าไม่มีใครทำลายตรงนี้ได้ แล้วที่สำคัญคือไม่มีใครทำลายความรักที่เรามีให้กับพ่อครับ
กิจกรรมในวันนั้นได้สร้างบันทึกประวัติศาสตร์ไว้อีกหน้าหนึ่งที่คนไทยทั้งประเทศจะต้องจำไม่รู้ลืมที่ได้ร่วมกันแสดงพลังแห่งความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์รวมถึงความรักที่มีต่อพ่อและพ่อของแผ่นดินรวมถึงส่งเสริมสุขภาพทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงอีกด้วยค่ะทั้งนี้การจัดงานก็สำเร็จลุล่วงผ่านพ้นไปได้ด้วยดีชื่อว่ากิจกรรมปั่นเพื่อพ่อในครั้งนี้คงจะเป็นภาพที่สวยงามติดตราตรึงใจคนไทยทั้งประเทศไปอีกนานแสนนานค่ะ
Hotline Thailand Hotline Thailand.
และในช่วงนี้นะคะเราจะไปกันที่พิธีเปิดพื้นที่จอดแล้วจรหนึ่งในโครงการสาทรโมเดล เพื่อเดินหน้าแก้ปัญหาการจราจรอย่างยั่งยืน เพิ่มทางเลือกรูปแบบใหม่ในการเดินทางบนถนนสาทรค่ะ
ข่าวดีมีให้ดูสนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปไม่นานนะคะสำหรับโครงการสาทรโมเดล โครงการนำร่องเพื่อการแก้ปัญหาจราจรอย่างยั่งยืน เพื่อบรรเทาการจราจรที่ติดขัดบนถนนสาทรปัจจุบันทางโครงการได้มีความพร้อมในการเชิญชวนประชาชนผู้สัญจรบนท้องถนน ตลอดจนภาคส่วนธุรกิจและองค์กรที่สนใจได้เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการทดลองดำเนินการ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ได้มีพิธีเปิดพื้นที่จอดแล้วจรที่สถานี BTS กรุงธนบุรี เพื่อเพิ่มทางเลือกในการเดินทางสู่ถนนสาทรนั่นเองค่ะในงานได้รับเกียรติจากนายสุทน อาณากุลรองผู้อำนวยการสำนักการจราจรและขนส่งพลตำรวจตรีนิพนธ์เจริญผล รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและนายนินาถชัยธีรพิญโย รองประธานกรรมการบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ร่วมเป็นประธานเปิดโครงการทางเลือกเพื่อแก้ปัญหาจราจรบนถนนสาทรค่ะ โครงการจอดแล้วจรหนึ่งในมาตรฐานเพิ่มทางเลือกสำหรับการเดินทางของประชาชน ที่ใช้เส้นทางสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินเข้าสู่พื้นที่ถนนสาทรโดยผู้เข้าร่วมในโครงการนี้จะได้รับสิทธิ์จอดรถในราคาพิเศษ พร้อมรับบัตรโดยสารรถไฟฟ้ารายเดือน นอกจากนี้โครงการจอดแล้วจรได้เตรียมดำเนินการจัดหาพื้นที่ในบริเวณสถานี BTS เพิ่มเติมต่อไปในอนาคต เพื่อเพิ่มทางเลือกสำหรับการแก้ปัญหาจราจรในบริเวณถนนสาทรค่ะนอกจากนั้นก็ยังมีโครงการรถบัสรับส่งนักเรียน ซึ่งหนึ่งในโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการก็คือโรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถม ที่ร่วมเดินหน้าโครงการรถบัสรับส่ง เพื่อแก้ปัญหาการจราจรบริเวณหน้าโรงเรียนอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้โครงการสาทรโมเดลโดยสภาธุรกิจโลกเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ยังคงมุ่งมั่นในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาการจราจรอย่างยั่งยืนซึ่งไม่ใช่เพียงแค่ถนนสาทรเท่านั้นนะคะ แต่ยังคงพยายามให้โครงการบนถนนสาทรเป็นโครงการต้นแบบสำหรับพื้นที่อื่นๆ เพื่อความสุขและรอยยิ้มของผู้คนในสังคมอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ
ผมคิดว่าสาทรโมเดลเนี่ยมาในจังหวะที่เหมาะสมนะครับ คือ รัฐลงทุนในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเป็นฮาร์ดแวร์ แต่ว่าโครงการสาทรโมเดลนี่จะเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ ที่จะนำการบริหาร การจัดการและใช้ระบบ IT เข้ามา ขัดตาทัพก่อนนะครับ ก็คิดว่ามาในจังหวะที่เหมาะสม
Hotline Thailand. Hotline Thailand.
และช่วงนี้นะคะได้เวลาไปชมการแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ที่สนามกอล์ฟ President Country Club ค่ะ
Sport Hotline สนับสนุนโดย Toyota Fortuner ช่วงนี้เราไปชมบรรยากาศการแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทั้งนี้เพื่อหารายได้ส่วนหนึ่งช่วยเหลือกิจกรรมสาธารณกุศลและสังคม ของสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ณสนามกอล์ฟ President Country Club สุวินทวงศ์ค่ะ โดยมีนายเสริมสกุลผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ให้เกียรติเป็นประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลประจำปี 2558 ซึ่งในช่วงพิธีเปิดได้รับเกียรติจากนายสกลมงคลธรรมากุลนายกสมาคมนิสิตเก่า มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานเปิดการแข่งขันพร้อมด้วยคณะกรรมการสมาคมและแขกผู้มีเกียรติ
การจัดกอล์ฟการกุศลครั้งนี้ครับเรามี วัตถุประสงค์นะครับ เพื่อ หารายได้ส่วนหนึ่งนะครับ ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมเด็จ พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์นะครับ อีกส่วนหนึ่งคือเพื่อเป็นการจัดหารายได้สนับสนุนการศึกษานะครับกิจกรรมของนิสิตในปัจจุบัน
งานนี้เราสำเร็จลุล่วงนะครับ ด้วยการสนับสนุนนะครับ โดยเฉพาะท่านประธานนะครับ เสริมสกุลคล้ายแก้ว ซึ่งเป็นนิสิตเก่า KU 36 แล้วก็ผู้สนับสนุนอีกมากมายนะครับ ของเครือข่ายนิสิตเก่า
โดยมีนักกอล์ฟเข้าร่วมการแข่งขันเป็นจำนวนมาก